สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่ช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่กันกับเกม Ragnarok Idle Adventure กันอีกเช่นเคยนะครับผมและสำหรับเนื้อหาหลักในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาดูเกี่ยวกับร้านค้าต่างๆนะครับ ภายในเกม Ragnarok Idle เนาะมาดูกันว่าในแต่ละร้านค้าเนี่ยมันมีไอเทมอะไรบ้างนะครับ ที่เราเนี่ยควรจะเข้ามาซื้อทุกวัน หรือว่ามีไอเทมอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้เนี่ยจริงๆแล้วผมก็คิดว่าอาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะช่วยทำให้หลายๆคนนะครับ มีแนวทางในการใช้จ่ายนะครับในร้านค้าต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มกันที่ร้านค้าแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับร้านค้าแรกเนี่ยก็จะเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับผมซึ่งตรงส่วนนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีไอเทมหลายอย่างมากมายนะครับให้เราเนี่ยเลือกซื้อเนาะก็จะเป็นไอเทมประจำนะครับที่เราเนี่ยจะต้องใช้งานกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าไอเทม Soul Ribbon หรือว่าเจ้าริบบิ้นแดงนั่นเองนะครับผมสำหรับไอเทมนี้นะครับจะ refresh นะครับทุกวันนะครับเวลาตี 5เนาะนั่นหมายความว่าเราจะสามารถซื้อได้นะครับวันละ 3 ชิ้นนั่นเองเนาะราคาเนี่ยจะอยู่ที่ชิ้นละ 100นะครับถ้าเราซื้อ 3 ชิ้นเนี่ยก็จะตก 300 ทองกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับไอเทมตรงส่วนนี้นะครับผมแนะนำว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะเอาทองไปใช้กับอย่างอื่นนะครับก็สามารถผ่านได้เลยนะ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อนานแล้วนะครับเพราะว่า 300 ทองเนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ โอเคนะครับ ต่อมาไอเทมที่ 2 ที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นไอเทมน้ำยานางฟ้าเนาะ ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในไอเทมที่ใช้เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าการที่เราจะปลดล็อกเลเวลตัวละครไปในแต่ละขั้นเนี่ย มันจะใช้เจ้าขวดน้ำตานางฟ้าเนี่ยเยอะมากๆ เอาง่ายๆนะครับ ตั้งแต่เลเวล 90 นะครับ เพื่อปลดล็อกไปเป็นเลเวล 100 เนี่ย เราต้องใช้ถึง 500 ขวดเลยนะครับผมสำหรับไอเทมขวดน้ำตานางฟ้านะครับผมสามารถซื้อได้วันละ 10 ขวดนะครับ ตกขวดละ 30 ทองนะครับผมถ้าเราซื้อครบเนี่ยก็จะใช้ทั้งหมดประมาณ 300 ทองนะ อันนี้ส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้ซื้อมานานแล้วอีกเช่นเดียวกันนะครับผมเอาจริงๆเนี่ยสำหรับในร้านค้าตรงนี้นะครับผมคิดว่าไอเทมที่เรานะครับควรจะเสียทองจริงๆเนี่ยมันก็จะมีเจ้าริบบิ้นแดงนะครับแล้วก็เจ้าน้ำตานางฟ้าเนาะส่วนไอเทมอื่นๆนะครับผมคิดว่าเอาจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ด่วนนะครับก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะ เช่นนะครับผมสมุด skill ระดับสีแดงนะครับผมหรือว่าจะเป็นขวดที่เอาไว้ใช้ในการเลื่อนขั้นเป็นคลาส2นะครับตรงส่วนนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ตกชิ้นละ 2,500 เนาะผมแนะนำนะครับว่าถ้าไม่ด่วนจริงๆเนี่ยอย่ามาซื้อนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยสามารถหาไอเทม 2 ชิ้นนี้ในราคาที่ถูกกว่านี้ได้นะครับเช่นเดียวกันนะครับ skill badge หรือว่าไอเทมที่เอาไว้ใช้ในการปลด limit skill นะครับผมตรงส่วนนี้เนี่ยผมแนะนำว่าราคามันอยู่ที่ 2,500 ต่อชิ้นเนาะถ้าไม่จำเป็นหรือว่าด่วนใช้งานจริงๆเนี่ยก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับเท่ากับว่าในร้านค้าทั่วไปนะครับถ้าใครเนี่ยอยากจะเอาทองมาใช้จ่ายจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำเป็นเจ้าริบบิ้นแดงแล้วก็เจ้าน้ำตานางฟ้านะครับผม โอเคนะครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่ร้านค้าที่2เนาะก็จะเป็นร้านค้าตลาดมืดนะครับสำหรับร้านค้าตรงนี้นะครับผมจะทำการ refresh ทุกๆ 8 ชั่วโมงนะครับเท่ากับว่าวันหนึงเนี่ยร้านค้าอันนี้นะครับจะ refresh ทั้งหมด 3 รอบเนาะก็จะมีรอบ 8 โมงเช้านะครับผมรอบ 4 โมงเย็นแล้วก็รอบเที่ยงคืนนะผมแนะนำผู้เล่นทุกคนเลยว่าให้ขยันนะครับให้เข้ามาดูร้านค้านี้เรื่อยๆนะเพราะว่ามันจะมีไอเทมหลายๆอย่างนะครับที่ลดราคา 20%และไอเทมบางอย่างนะครับก็ลดสูงสุดถึง 50% เลยนะโดยเฉพาะเจ้า skill ปลด limit นะครับผมเวลาที่มันลดราคา 50% เนี่ยจากราคา 2,500 ทองนะครับจะลดเหลือแค่ 1,250 ทองเท่านั้นเองนะก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับถ้าใครไม่ด่วนใช้งานจริงๆเนี่ยรอให้มันลดราคา 50% แล้วเราค่อยซื้อก็ได้นะหรือว่าถ้าใครด่วนใช้งานนะครับผมแนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ให้มันลดสัก 20% แบบนี้นะครับให้มันเหลือสัก 2,000 ทองมันก็ยังช่วยเราประหยัดทองไปได้อีกสักหน่อยหนึ่งนะส่วนไอเทมอื่นๆในร้านค้านี้นะครับถ้าเอาที่จำเป็นเนี่ยก็จะเป็นพวกขวดน้ำยาที่ใช้ในการเปลี่ยนคลาส2นะครับรวมถึงสมุดแดงเนาะมันก็จะมีมาลดราคาอยู่นะครับส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยก็จะลดราคาประมาณ 20% เนาะก็จะตกชิ้นละประมาณ 2,000 ทองนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเจ้าสมุดแดงแล้วก็เจ้าขวดน้ำยาเปลี่ยนคลาส2เนี่ยมันมีลดราคาแบบ 50% หรือเปล่านะส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอนะครับแต่ถ้าใครเคยเจอเนี่ยก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับผมเพื่อที่ว่าผมเนี่ยจะได้เก็บทองเอาไว้รอเวลาที่มันลดราคา 50% นะจะได้ประหยัดทองได้อีกสักหน่อยนะครับผมโอเคนะครับต่อมานะครับร้านค้าที่3แล้วก็จะเป็นร้านค้ากิลนะครับซึ่งผมคิดว่าร้านค้าตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นไฮไลท์ของเกมนี้ก็ว่าได้เลยนะครับเพราะว่ามีไอเทมให้เราเนี่ยเลือกซื้อดีๆทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับถ้าใครเนี่ยเล่นตัวละครเสริมนะครับเป็นตัวละครสายโจมตีกายภาพเนาะไม่ว่าจะเป็นสายนักธนูนะครับสายนักดาบหรือว่าจะเป็นสายโจรเนาะผมแนะนำเลยว่าให้เรานะครับเข้ามาแลกเจ้าการ์ดออกลอดเนาะเพราะว่าการ์ดใบนี้นะครับมันก็จะบวกค่าโจมตีนะครับผมกายภาพบวกพลังชีวิตบวกค่าคีแล้วก็ต้าน damage ธาตุไฟด้วยนะเป็นการ์ดที่เอาไว้ใส่ในตำแหน่งอาวุธนะครับผมแนะนำเลยนะครับถ้าเราเนี่ยเก็บแต้มนะครับเจ้ากิจกรรมกิลนะครับได้ครบ 20,000 แต้มเนี่ยก็ให้เอามาแลกการ์ดนี้ได้เลยนะส่วนพวกกล่องอุปกรณ์ระดับสีเขียวสีฟ้าสีม่วงเนี่ยส่วนตัวผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างไม่มีประโยชน์เนาะเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยกล่องม่วงกล่องฟ้ามันก็ drop มาให้เราเรื่อยๆนะครับและที่สำคัญนะครับกล่องม่วงในร้านค้ากิลนะครับมันเป็นแบบสุ่มนะครับมันก็เลยยิ่งไม่ค่อยน่าสนใจเข้าไปใหญ่นะ นี่นะครับแล้วนอกจากในร้านค้ากิลนะครับจะมีแต้มนะครับผมที่เราตีจากบอสกิลเนี่ยเอามาให้เราแลกของแล้วนะครับมันก็ยังมีแต้มนะครับผมที่เป็นทองคำนะครับที่ได้มาจากการแข่งขัน guild war เนาะถ้าใครนะครับอยู่กิลอันดับหนึ่งนะครับผมแข่งขัน guild war ได้เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้รับเจ้าทองแท่งนะครับผมมาจำนวน 2,000 ชิ้นต่อ 1 สัปดาห์นะครับซึ่งเจ้าทอง 2,000 ชิ้นเนี่ยตอนแรกนะครับผมคิดว่าจะเก็บให้ครบนะครับ 6,000 ทองแล้วก็เอามาแลกการ์ดออกหลอดเนาะแต่พอดูไปไปมาๆแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับผมแนะนำนะครับว่าให้เราเนี่ยเอาทองนะครับผม 2,000 ชิ้นนะครับมาแลกเจ้าตำราหรือว่าคัมภีร์ EXP Skill เนี่ยมันจะคุ้มค่ากว่านะครับผมเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราแลกซื้อนะครับใน 1 สัปดาห์เนี่ยเราจะสามารถแลกได้ 5 ชิ้นเลยนะครับผมว่าแล้วเนี่ยผมก็กดซื้อไปเลยแล้วกันนะครับส่วนเจ้าไอเทมนะครับผมน้ำยานะครับที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดชุด costume เนี่ยผมแนะนำว่าเราอย่าไปซื้อเลยนะครับเสียดายทองนะครับผมแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับเจ้าน้ำยาที่เอาไว้ใช้ในการเปิดเพื่อรับ EXP ตัวละครเนี่ยผมแนะนำว่าไม่จำเป็นเลยนะครับในช่วงแรกที่เราเริ่มเล่นเนี่ยน้ำยา EXP ตัวละครก็อาจจะเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆนะครับแต่พอเราเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับผมพอตัวละครเรามีเลเวลสูงขึ้นเนี่ยเราจะไปติดนะครับตรงการปลดล็อก limit level ตัวละครเนาะทำให้เจ้าน้ำยาม่วงเนี่ยมันเหลือเยอะมากนะครับดูอย่างผมตอนนี้นะครับอยากจะอัพเลเวลตัวละครแทบตายนะครับเห็นไหมน้ำยาม่วงมีอยู่เกือบ100 ล้านนะครับแต่ว่าใช้ไม่ได้เลยเนาะเนื่องจากว่าผมไม่สามารถปลด limit level ตัวละครได้นั่นเองนะครับผมก็เลยแนะนำว่าไม่จำเป็นเลยนะครับที่เราเนี่ยจะต้องเอามาแลกน้ำยา EXP ตัวละครนะเอาไปแลกตำรา EXP skill เนี่ยผมว่ามันคุ้มค่ากว่าเยอะเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นทางเลือกเนาะแต่ถ้าใครนะครับอยากจะเอามาแลกการ์ดออกลอดอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับต่อมานะครับเป็นร้านค้าสนามฝึกนะครับสำหรับร้านค้าตรงส่วนนี้นะผมแนะนำนะครับถ้าใครนะครับใน 1 วันเนี่ยสามารถฟาร์มแต้มเจ้าร้านค้าตรงนี้ได้เยอะนะครับผมแนะนำเลยอย่างแรกที่เราควรจะต้องซื้อนะครับก็จะเป็นเจ้านี่เลยน้ำตานางฟ้านะครับผมสามารถซื้อได้วันละ20 ขวดนะก็จะใช้ทั้งหมด 4,000 แต้มกิจกรรมนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าแต้มเหลืออีกนะครับก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยเอาแต้มนะครับผมมาซื้อเจ้าขวดน้ำยาที่เอาไปใช้ในการอัปเกรด costume นะครับถ้าเราซื้อระดับสีเขียวสีฟ้าสีม่วงเนี่ยใน 1 วันนะครับจะตกอยู่ที่ประมาณ 4,000 แต้มนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าแต้มของเรายังเหลืออีกนะครับก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยเอามาแลกนะครับเจ้ากระดูกระดับสีทองเนาะหรือว่าอาหารสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะถ้าใครสามารถแลกได้2รอบก็แลกให้ครบ2รอบเลยนะแต่ถ้าไม่ไหวเนี่ยอย่างน้อยแลกได้สัก1รอบก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมเอาละครับต่อมาเรามาดูกันที่ร้านค้าเกียรติยศกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับร้านค้านี้นะครับผมเราเนี่ยจะได้แต้มมาจากการเข้าไปเล่นในโหมดโดโจนะครับผมก็คือใน1วันเนี่ยเรานะครับจะสามารถสู้ในโหมดโดโจได้ฟรี5ครั้งเนาะแต่ว่าเราเนี่ยสามารถซื้อรอบเพิ่มได้นะครับผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยซื้อรอบต่อวันนะครับให้ครบ10รอบเนาะมันจะใช้100ทองนะครับซึ่งใน1วันเนี่ยเราสามารถรับตาเกียรติยศนะครับได้ทั้งหมด15ครั้งก็คือเราเนี่ยจะได้รอบฟรี5ครั้งอยู่แล้วเนาะซื้อเพิ่มอีก10ครั้งนะครับก็จะได้ครบ15ครั้งทำให้เราเนี่ยได้แต้มนะครับที่เอามาใช้แลกเปลี่ยนในร้านค้าเกียรติยศนั่นเองนะครับผมซึ่งในร้านค้านี้นะครับไอเทมที่เราควรจะต้องเข้ามาแลกทุกวันนะก็จะเป็นเจ้าริบบิ้นแดงเนาะสามารถซื้อได้วันละ2ชิ้นนะครับผม ส่วนแต้มที่เหลือเนี่ยในช่วงแรกนะครับผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยเอาไปแลกเจ้าการ์ดบอสเดกก่อนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่เอาไว้ใส่ในส่วนผ้าคลุมเนาะแล้วก็บวกค่าพลังโจมตีกายภาพบวก critical บวกค่า physical damage อีก 1% นะครับรวมถึง crit damage อีก 2%นะเป็นการ์ดในส่วนผ้าคลุมที่เอาไปให้ตัวละครสายกายภาพใช้เนี่ยดีมากๆนะครับผมและหลังจากนะครับที่เราเนี่ยมีการ์ดบอสเด็กเยอะพอสมควรแล้วนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าผู้เล่นคนไหนเนี่ยอยากจะเอาไปแลกไอเทมอะไรเนาะไอเทมอันนี้นะครับก็จะเป็นหินที่เอาไว้ใช้ในการปลุกนะครับหรือว่าปลด limit นะครับหิน rune ที่ได้จากการเอาไปใส่สัตว์เลี้ยงเนาะอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะผมแนะนำว่าถ้ามีแต้มเหลือเยอะจริงๆเนี่ยจะแลกเก็บเอาไว้หน่อยก็ได้หรือว่าถ้ากลายเป็นสาย costume นะครับก็สามารถเอาไปแลกปีกเดลิวูชิได้นะครับผมก็สามารถเอาไปเพิ่มค่า status ให้กับตัวละครหลักของเราได้นะเอาละครับต่อมานะครับก็จะเป็นร้านค้าสัตว์เลี้ยงนะครับสำหรับร้านค้านี้นะครับเราเนี่ยสามารถหาแต้มสัตว์เลี้ยงได้นะครับจากการที่เราเนี่ยเอาสัตว์เลี้ยงนะครับที่เราไม่ได้ใช้งานมาแยกชิ้นส่วนเนาะสัตว์เลี้ยงระดับสีฟ้าสีม่วงสีส้มเนี่ยจำนวนเจ้าไอเทมที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนก็จะได้แตกต่างกันไปนะซึ่งผมแนะนำเลยนะครับว่าเจ้าร้านค้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่เราอยากได้จริงๆเนี่ยก็ยังไม่จำเป็นต้องแลกเปลี่ยนก็ได้นะครับเพราะว่าในการแลกสัตว์เลี้ยงระดับสีทองตัวหนึ่งเนี่ยมันใช้ไอเทมนะครับในการแลกเปลี่ยนถึง 5,000 ชิ้นเลยนะค่อนข้างเปลืองมากๆนะครับผมก็เก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันเผื่อในอนาคตเนี่ยในร้านค้านี้มันจะมีไอเทมอะไรหรือว่าสัตว์เลี้ยงใหม่ๆอัปเดตเข้ามาเพิ่มนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นร้านค้าเดินทางเนาะสำหรับร้านค้านี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับแต้มมาจากการเข้าไปเล่นในโหมดการเดินทางเรือเหาะนะครับผมใน1วันเนี่ยเรานะครับสามารถส่งเรือเหาะได้ทั้งหมด3ลำแล้วก็สามารถปล้นเรือเหาะของเพื่อนๆหรือว่าของคนอื่นเนี่ยได้ทั้งหมด5รอบนะครับตรงส่วนนี้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราควรจะส่งเป็นเรือระดับสีอะไรดีแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะส่งเป็นเรือระดับต่ำสุดทุกวันเลยนะครับผมก็คือผมเนี่ยค่อนข้างประหยัดทองมากๆเลยนะอยากจะเอาทองไปใช้กับอย่างอื่นเนาะแต่ถ้าใครนะครับสะดวกจะเอาเป็นเรือฟ้าเรือม่วงเรือเหลืองหรือว่าเรือแดงเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะเพราะว่ายิ่งเรือระดับสูงขึ้นเนี่ยเราก็จะได้รับเจ้าเหรียญไอเทมนะครับที่เอาไปใช้ในการแลกเปลี่ยนในร้านค้าเยอะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็ส่งเป็นระดับต่ำสุดนะเนาะเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูของที่เรานะครับสามารถซื้อได้ในร้านค้านะครับเดินทางเนาะเอาจริงๆเนี่ยที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นเจ้าไอเทมนะครับผม artifact นะจะเป็นระดับ1ดาว2ดาว3ดาวนะครับอันนี้เนี่ยเราควรจะแลกเอาไว้เนาะก็เอาไว้ให้ตัวละครหลักที่เราใช้งานนะครับเพราะว่า artifact ของตัวละครบางตัวเนี่ยหลังจากที่เราปลดใช้งานมาแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวละครเราเก่งมากๆนะครับผมส่วนสมุดเลือกการ์ดนะครับอันนี้ผมว่ามันใช้แต้มในการแลกค่อนข้างเยอะไปเนาะผมก็เลยแนะนำว่าปล่อยผ่านไปก่อนดีกว่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งไอเทมที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นเจ้าหินนะครับที่ใช้ในการอัปเกรด artifact ของเรานั่นเองเนาะแต่ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะครับหลักๆเนี่ยผมเนาะก็ไม่ค่อยมีเหรียญสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยส่งเรือเป็นระดับต่ำสุดเนาะแต่ถ้าใครนะครับมีเหรียญเยอะๆแล้วอยากจะเอามาแลกไอเทมต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ตามสะดวกเลยนะครับ เอาละต่อมานะครับมาดูกันที่ร้านค้าสุดท้ายเนาะก็จะเป็นร้านค้าวัสดุก่อสร้างนะครับผมสำหรับแต้มนะครับที่เราจะสามารถหาได้นะครับก็จะมีพวกไม้พวกหินแล้วก็จะเป็นหินสีฟ้านะครับไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนาะซึ่งเราเนี่ยจะสามารถรับได้นะครับจากการนะครับผมเข้ามาฟาร์มในโหมดวิลเลจหรือว่าโหมดหมู่บ้านของเรานั่นเองนะมันก็จะมีให้เราฟาร์มหลากหลายเลยนะครับผมแนะนำนะครับโหมดนี้เนี่ยเราควรจะเข้ามาพัฒนานะครับบ้านของเราหรือว่าฟาร์มของเราเนี่ยให้มันเลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะอย่างของผมตอนนี้เนี่ยก็อัปเกรดเป็นเลเวล11 แล้วนะครับถ้าจะอัปเกรดเป็นเลเวล12เนี่ยมันใช้วัตถุดิบเยอะเนาะผมก็เลยปล่อยไว้ก่อนนะครับผมและนี่เลยนะครับหลังจากที่เราได้แต้มมาแล้วนะครับเราเนี่ยก็สามารถเอามาเลือกซื้อไอเทมต่างๆในร้านค้าได้เลยนะซึ่งถ้าเป็นร้านค้าเลเวลแรกๆนะครับก็แนะนำเลยนะครับว่าถ้าแต้มไม่ได้เหลือจนล้นจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอามาซื้อไอเทมพวกนี้ก็ได้นะแต่ในช่วงแรกนะครับแต้มผมเหลือเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นหินเนาะผมก็เลยเอามาซื้อไอเทมจิปาถะเลื่อยเปื่อยนะแต่ว่าไอเทมที่น่าสนใจจริงๆในร้านค้านี้นะครับผมจะอยู่ที่ร้านค้าเลเวล7แล้วก็ร้านค้าเลเวล8นะครับซึ่งก็จะเป็นน้ำตานางฟ้ากับเจ้าริบบิ้นแดงเนาะแต่กว่าที่เราเนี่ยจะปลดร้านค้าเป็นเลเวล7เลเวล8ได้เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะใช้เวลาหลายเดือนอยู่นะครับผมเพราะเราเนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้องอัปเกรดนะครับบ้านหลักของเราเนี่ยให้ได้ตันเลยนะครับผมอยู่ที่ประมาณเลเวล16 เลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวนะก็ค่อยๆพัฒนาไปนะครับผมอ๋อเมื่อกี้ลืมเลยนะครับตรงในร้านค้าสนามฝึกนะครับผมไม่ได้แนะนำไปเนาะว่าเราเนี่ยสามารถหาแต้มร้านค้าได้จากไหนนะครับสำหรับแต้มร้านค้านะครับเราจะสามารถหาได้จากสนามฝึกซ้อมรบนะครับผมถ้าใครนะครับสามารถอยู่ในกรอบนะครับที่เป็นสีส้มได้ก็ดีนะเพราะว่าเราจะได้รับแต้มไอเทมนะครับอยู่ที่10 ชิ้นต่อ1นาทีนะแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆผมว่าอย่างน้อยเนี่ยยึดสีม่วงเอาไว้ก็ไม่เสียหายนะครับผมอันนี้เนี่ยเราก็ต้องหมั่นเข้ามาดูเรื่อยๆนะเพราะว่าก็มีโอกาสนะครับที่เราเนี่ยจะถูกตีตกออกไปนะครับยังไงก็ขยันเข้ามาดูหน่อยแล้วกันนะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับจากผมนะเกี่ยวกับการซื้อไอเทมต่างๆนะครับในร้านค้าของตัวเกมเนาะซึ่งก็มีอยู่หลายร้านค้าเลยนะครับก็ใครนะครับไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเนี่ยก็ลองเอาคำแนะนำของผมเนี่ยไปปรับใช้ดูได้เลยหรือว่าอยากจะซื้อไอเทมอื่นๆเนี่ยนอกเหนือจากที่ผมแนะนำอันนี้ก็ตามสะดวกเลยนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม channel สายฟรีเล็กๆช่องนี้ด้วยนะยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสักหน่อยนะครับส่วนผมเนี่ยก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปแนะนำนะครับเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆนะครับเพื่อที่จะช่วยทำให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้กันได้ง่ายแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ